ทุกคนครั้งแรกของโลกที่เรามานอนที่แบบระดับที่พักหรูโฮสเทลแบบนี้แล้วก็เจอซิงค์น่ารักมากนี่เล็กๆเองนะทุกคน น่ารักมากทุกคนแล้วก็แบบเป็นห้องแบบที่แบบแอร์เย็นฉ่ำมีพร้อมหมดเลยทุกคนดูที่นอนนอนสบายเดี๋ยวเราจะพาไปข้างนอกนะฮะไปไหนรู้ไหมตามมาทุกคน นี่ฮะทุกคนเราก็จะออกมาเราก็จะเห็นเหมือนกับเป็นที่พักส่วนตัวมีห้องรวมมีชั้น2ชั้น3ขึ้นไปได้ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะเดินออกไปเห็นไหมเห็นประตูวัดสิงห์เลยฮะวัดพระสิงห์ทุกคนเราจะไปไหนรู้ไหมตามมาซีทุกคนเราชอบบรรยากาศที่แบบว่าเวลาทุกคนอยู่ในห้องส่วนตัวตัวเองแล้วออกมานั่งนะชิลๆเหมือนกับเราอยู่บ้านอันนี้แหละสุดยอดมากๆเลยนะฮะ นี่ฮะทุกคนเราจะเดินไป คาเฟ่อันหนึ่งที่เรารักมากก่อนเรียกว่าเลยคาเฟ่ อะไรอะเมื่อเช้าเราไปอะไรนะซันเรย์ใช่ไหมเราเดินไปหน่อยหนึ่งจะมีพวกกาแฟชานมเย็นอันนี้ฮะบ้านบุษบาขนมครกไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ต้นทุเรียนเทศอยู่ตรงนี้ทุกคนเราชอบมากเดี๋ยวต้องมาถ่ายอีกรอบหนึ่งอยากให้ทุกคนทรงจำความรู้สึกคือเรามาเชียงใหม่เนี่ยเวลาเรา ไปไหนตอนไหนเราจะรู้สึกเหมือนกับแบบทุกครั้งที่มาเนี่ยไม่เคยเบื่อเลยทุกคน มันเหมือนกับเรามาตื่นเต้นใหม่อยู่ตลอดเลยค่ะไม่ว่าจะพักมุมไหนของเชียงใหม่นี่ยังขนาดยังไม่ขึ้นดอยนะ มีติดต่อว่าจะมาดงไปดอยก็มีเหมือนกันนะแต่ยังไม่มีโอกาสได้ไปทุกคนเนี่ยค่ะประตูวัดเดินปั๊บก็ถึงประตูวัดด้านหลังนะแล้วทะลุไปด้านหน้าเมื่อกี้เราเมาเรื่องเกี่ยวกับสถาบันเดอะบีโรงเรียนกวดวิชาที่เราขอเข้าไปนั่งลบเมมใช่ไหมนึกว่าจะเป็น KFC ที่แบบใครจะนั่งเข้าออกก็ได้แต่เขาเป็นสถาบันที่แบบปกติผู้ปกครองจะไม่มีคนเลยเราก็ดันทุลังดันจะเข้าไปดูสิ แบบอายมากเลยพอเราบอกว่าขอนั่งหน่อยนะขอลบเมมหน่อยเขาบอกว่าไม่ได้ครับตายฉันอายมากเพราะว่ามันนั่งกันอยู่6คนเรียงรายกันจนฉันแบบรู้สึกเหมือนโดนขับไล่หาเนี่ยหาประตูเข้าอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้ทุกคนนะเดี๋ยวจะหาว่าอะไรก็ไม่รู้พูดแต่เรื่องที่กินที่นอนไม่พูดเรื่องสังคมบ้างเหรอเนี่ยหาเลยเอามาเล่ากันฟังหาทุกคนถือว่าเป็นช่องที่แบบวาไรตี้ นะฮะ สีสันวาไรตี้นะฮะนี่หาเดินไปเดินมาถึงสี่แยกตรงนี้แล้วเลี้ยวขวาก็จะเป็นซันเรย์นะฮะซันเรย์คาเฟ่คาเฟ่ที่แบบ top one เลยฮะในย่านนี้ในที่นี่ในโลกก็ว่าได้เพราะเราชอบมากเลยทุกคนนะฮะอาหารเมนูอลังการมากๆใครที่ติดตามคลิปก็จะเห็นนะฮะเนี่ยฮะ สี่แยกนี้เลยแล้วก็ตรงไปก็จะเจอคาเฟ่สมายล์สมูทตี้ทุกคนแล้วก็ตรงไปก็จะเป็นข้าวซอยแม่สีแต่พรุ่งนี้เราไปข้าวซอยอีกเจ้าหนึ่งนะเขาจะเป็นอันนั้นเป็นร้านน้ำเงี้ยวฮะแต่มี ชื่อร้านน้ำเงี้ยวเขยปายทุกคนที่ตรงสี่แยกโรงพัก เชียงใหม่ นะฮะก่อนจะถึง วัดพระสิงห์ทุกคนเห็นไหมเดินทะลุออกไปหน้าวัดแล้วก็อีกนิดเดียวก็ถึงเลยทุกคนนี่ฮะซันเรย์ ซันเรย์เห็นภูเขาด้วยนะฮะแต่เราเดินตรงฮะ keep walking ฮะทุกคนจ๋า keep walking นี่ฮะเราต้องมาก่อนเพราะน้องเขาจะปิด5 โมงเมื่อวานเรากินแล้วติดใจต้องมาทุกคนเนี่ยเดินตรงไปก็แม่เอาข้าวซอยแม่พาสีแล้วก็บอกให้นะบอกตรงว่าบริการเนี่ยสำคัญมากทุกคนเห็นไหม ร้าน Smile Smoothie บริการดีมากยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ได้ขายไปเหมือนกับสิ้นหวังไปแต่น้องเขามีความสุขมากนี่ฮะ เจออันนี้เป็นอะไรเขาเรียกว่าราชมัคคานะฮะเขาไม่ออกเสียงราชมันคาเอ้าเรานึกว่าอยู่ตรงนู้นปรากฏเจอเลยทุกคนพูดไม่ทันขาดคำเนี่ยฮะทุกคนว้ายพูดไม่ทันขาดคำถึงเลย Smile Smoothie นี่ฮะ โอ้ยเห็นไหมบอกแล้วเห็นไหมทักทายน่ารักมากเลยต้องบอกให้ลูกรู้น้องเขาน่ารักทักทายไว้ก่อนยิ้มแย้มชอบมากประทับใจคาเฟ่นี้มากทุกคน เป็นไงบ้างลูกวันนี้
วันนี้ก็เรื่อยๆร้อนมาก
โอเคร้อนไหมฮะ เอสเปรสโซ่นี่ฮะเมนูทุกคนนี่ฮะเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ รู้บ้างตาเห็นไหมนี่ฮะ นี่ทุกคนเมนูนะฮะ รู้ไหมว่าพี่ไปไหนมาวันนี้นี่เมนูสมูทตี้ Smile เมนูมีตุ๊กตาน่ารักมากเป็นเพราะอะไรหนูถึงชอบตุ๊กตา
เป็นคอมค่ะ
อันนี้ชอบจังเลยต้นอะไรเนี่ย เลิศมากพี่ไปนี้มาตอนเช้าลูก ซันเรย์คาเฟ่อะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยังนึกถึงหนูเลยค่ะเพราะอยู่ไม่ไกลจากโฮสเทล นะเดินออกมา140 เมตรแต่ของหนู
ร้อนมากเลยค่ะ3 โมงนี่คือแบบแดด
คิดว่าหนูจะต้องติดแอร์ไม่จำเป็นเชียงใหม่ไม่ได้ร้อนตลอดเดี๋ยวก็อากาศดีแล้ว
ปีหน้าไม่แน่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังชอบบรรยากาศแบบเปิด
หรอบรรยากาศแบบนี้ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันจะเข้าหน้าหนาว
ใช่มันร้อนอยู่ไม่กี่วันหรอกจริงๆแล้วว่าเชียงใหม่อ่ะโอ้
ก็เลยอยาก
เดี๋ยวมันก็จะเย็นแล้ว
ใจจริงอยากเปิด
อยากเปิดเหมือนกันเป็นแอร์เหมือนกันเหรออยากทำเป็นแอร์อะไรประมาณนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่ชอบบรรยากาศแบบเปิด
เปิดแบบ open air แบบนี้ทุกคนแล้วตรงนี้เดินไปก็จะเป็นข้าวซอยแม่พาสีอร่อยมากเมื่อวานที่เราไปกินมาทุกคนนี่ฮะ
open
แล้วพี่เพิ่งรู้นะว่า ตรงเนี้ยฮะโฮสเทลอ่ะ ออกไปเป็นประตูสวนดอกซึ่งพี่เคยอ้อมวนไปนู้นแล้วก็มาเจอสวนดอกแล้วก็ไม่เคยเข้ามาวงในตรงนี้กลายเป็นว่าพี่เพิ่งรู้ใช่พี่เพิ่งรู้ว่าประตูสวนดอกอ่ะ
สวนดอกอยู่ตรงนี้อันนี้ท่าแพ ค่ะ
เข้ามาตรงนี้นิดนึงก็คือทะลุวัดสิงห์เลยอ่ะ
ใช่ ทะลุนิดเดียวก็
ทะลุไปท่าแพได้เลยเนี่ยพี่ถึงบอกว่ากลายเป็นว่าตอนนี้พี่พูดใน
เพราะว่าถ้าอยู่
แต่ละคลิป
ในคูเมืองก็คือทะลุ
นี่แหละแต่บางคนเขาไม่รู้ไงเวลาเขามาเที่ยวเขาก็จะแบบพูดง่ายๆว่าลืมหูลืมตาอย่างพี่อ่ะพี่ได้เปรียบตรงที่ว่าพี่เดินเดินหาแล้วก็ที่ได้รู้เลยว่าจุดศูนย์กลางของการท่องเที่ยวจริงๆน่าจะมาเริ่มจากหลังวัดสิงห์แล้วก็เนี่ยหามาโฮสเทลเสร็จก็มาร้านหนูได้ Smile Smoothie เดินไปเขาส่งข้าวซอยนอกนั้นก็เก็บเอาเก็บตกร้านเรียงเยอะแยะเลยแต่จุดศูนย์กลางหลังวัดสิงห์เจอเนี่ย Smile Smoothie แล้วเราประทับใจที่รอยยิ้มของน้องเขาแล้วเมื่อเช้าที่เจอร้านใกล้ๆนี้อีก ซันเรย์คาเฟ่เป็นอาหารเช้า เขาเปิดแต่เช้าเลย
น่าจะอยู่ฝั่ง
นี่ค่ะนี่ค่ะตรงนี้เลยคนเดินตรงมาแต่หนูของเขาเลี้ยวขวา ออกมาจากซอยแล้วเลี้ยวขวาราชมันคา9เนี่ยค่ะทุกคนแล้วเลิศมากเนี่ยเราจะพูดอยู่4ร้านเนี่ยตอนนี้ก็คือให้ทุกคนได้เห็นจินตนาการออกว่าไปทางสวนดอกก็ไปโรงแรมที่สำคัญหนูรู้ไหมเนี่ยประตูสวนดอกที่ออกไปทาง จาก โฮสเทลของพี่อะที่พี่มาพักเนี่ยนะฮะออกไปเห็นต้นอันนี้ค่ะ ต้นไม้ใบไม้สามสี สีเงินสีทองสีนาคซึ่งเป็นพระพันปีหลวงเป็นคนให้อนุรักษ์นะมาจากนราธิวาสแล้วตรงนั้นงามมากอะมันได้หลายสีได้เลยเพราะว่าเชียงใหม่มี3ฤดูได้เลยภาคใต้อะมี2ฤดูยัง3สีเลยมีหน้าฝนหน้าร้อนฝนร้อนแต่มันยังเป็น3สีเงินทองนาคแล้วตรงนั้นนะพี่ตกใจพี่เห็น
แต่หน้าร้อนนี่ก็ร้อนมาก
พี่เคยผ่าน หน้าร้อนก็ร้อนมากต้องแบบว่านิดนึงค่ะเพราะว่าแดดมันก็ซันนี่มากค่ะทุกคนนี่ค่ะ
วันนี้กี่องศา
ตุ๊กตา กี่องศาจะ40ได้ไหม ประมาณที่ว่าน่าจะลงเอาเหรอ
ตอนนี้ลงแล้วค่ะ
ลงแล้วเหรอฮะแต่เมื่อคืนฝนตกนะ
ค่ะ
เอ้ยเมื่อคืนโรแมนติกฝนตกมากเลยทุกคน
กำลังแบบ กำลังท้องฟ้า
เนี่ยเมื่อเช้าพี่ไปตรงนี้ ซันเรย์คาเฟ่มา
ดีไหมครับ
ดีรสมากอาหารแบบอลังการมากยังส่งรูปให้เมื่อกี้ขอไลน์น้องเขาไว้ส่งรูปให้ดูอลังการขอเปิดดูได้เนี่ยตรงเนี้ยเพราะพี่พักอยู่ที่เนี่ย ภูเขาโฮสเทล เนี่ยเปิดประตูวัดพระสิงห์ไปอีกนิดนึงถึงเลยแล้วก็เดินออกประตูสวนดอกได้เลย
ที่ไหนเนี่ยอ๋อนู่น
นี่ตรงนี้ใกล้กับขนมครก ข้าวไรซ์เบอร์รี่เลยติดกันเลย ติดกับโรงเรียนกวดวิชาเยอะๆตรงรู้จักอันนี้ไหมโฮมเมดเต้าหู้โฮมเมด ไม่ได้ไปไหนแล้วสิ <laughs> อยู่แต่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะอยู่แต่ตรงนี้ <laughs> ไอ้ต้นอะไรเนี่ยต้นอะไร นี่ต้นอะไรอ่ะพี่เห็นนะมันดูเหมือนน่าจะเป็นผลไม้ผลป่ะไอ้นี้ป่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่ใช่โกโก้หรอ
ใช้อะโวคาโด
ใช่อะโวคาโดเลยจริงๆนะเธอ เนี่ยฉันว่ามันเป็นอะโวคาโดสักพันหนึ่งแน่ๆเราจะปลูกเอาไว้แล้วเดี๋ยวเธอจะได้กินนะติดกับร้านหนูเลยของเจ้าของบ้านอีก
ได้ค่ะ
ไม่ได้สิเธอมีสิทธิ์เก็บกินเพราะติดกับร้านหนูไงติดกับร้าน Smile Smoothie ทุกคน
วันนี้เราอะไรดีคะสมูทตี้ไหม
เยอะแยะแม็กซิกเนเจอร์ก็มีเยอะแยะฮะทุกคนฮะตรงนี้จะ sunny หน่อย เลิศมากแบบชอบมากทุกคนฉันรักที่นี่มากฉันมากี่ทีกี่ทีนะเชียงใหม่ไม่เคยทำให้ฉันเบื่อเลยแล้วก็คราวนี้ทำให้ฉันแบบเหมือนกับค้นพบอะไรที่แบบนึกไม่ถึงว่ามันอ๋อมันมีทางลัดจากท่าแพเดินทะลุวัดพระสิงห์มาออกทางหลังก็จะเจอโฮสเทลที่ดีที่สุดแล้วก็ร้านสมูทตี้ที่น่ารักดีที่สุดตรงนี้เลยสมายสมูทตี้แล้วก็ไปร้านแม่ปับแม่ภาษีก็เป็นข้าวซอยที่อร่อยที่สุดอันหนึ่งแล้วก็เมื่อเช้าไปเจอโอ้โหอาหารเช้าอีกอลังการมากนะฮะซันเรย์คาเฟ่ไม่ไกลเลยตรงนี้ฮะทะลุไปไหนถึงกันหมดเดินวนแบบว่านี่ยังไม่ได้ไปชิมอะไรข้าวต้มตรงนี้เลยฮะหน้าวัดเงินกองหมื่นหมื่นเงินกองอะไรอ่ะก็ยังไม่มีเวลาลูกจ๋าเย็นนี้ก็คงแบบนั่งลบเมมลบอะไรอีกไง ค่อยวางแผนกันใหม่ วันนี้ก็คงอยู่แถวเนี้ยฮะแถวแถวนี้ก่อนตั้งหลักลบเมมแล้วก็โพสต์ลบเมมอะไรเงี้ยต้องเคลียร์พื้นที่อ่ะไม่นั้นก็ถ่ายไม่ได้เลยอะฮะเนี่ยสำคัญนะฮะเราต้องถ่ายมาฝากทุกคนทุกคนนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเอา อ่ะขอสมูทตี้มะม่วงจ้าทุกคน อุ้ยดูสินี่ไงสมูทตี้ทุกคน ขอให้ถุงได้ไหมครับคุณแม่ค้า น่ากินมากเลยทุกคนเนี่ย Smile สมูทตี้ทุกคน มีทั้ง coffee คัพพักชิโน รู้บ้างตานะฮะทุกคนนี่ฮะ เดี๋ยวเริ่มเย็นแล้วจ้ะลูกส่องหน้านิดหน่อยนี่ฮะทุกคนเราไปแล้วกับ ภูเขา โฮสเทลป่ะเนี่ยน่าทานมากสมูทตี้จาก Smile Smoothie ทุกคน นี่จ้าเราเดินแล้วนะเราเดินกลับภูเขาโฮสเทลจ้ะกับภูเขาโฮสเทลซึ่งตรงนี้ถ้าแยกไปก็จะเป็นซันเรย์คาเฟ่ไงฮะ อะไรอย่างนี้ฮะที่รถตู้เลี้ยวเข้าไปเมื่อกี้ เดินตรงไปก็เป็นวัดพระสิงห์แล้วก็ถึงโฮสเทล เลยทุกคนจ้านี่ฮะ นี่ฮะทุกคน กำแพงวัดพระสิงห์ ก็จะวนไปด้านหน้าเห็นไหมฮะ นี่คือตรงไปประตูหลังของวัดพระสิงห์และนี่คือเห็นยังนี่ที่เรามาทานเมื่อเช้านะฮะเป็นซันเรย์คาเฟ่ เดี๋ยวเย็นๆค่ำๆเราอาจจะเดินทะลุซันเรย์คาเฟ่นะฮะ จะได้เห็นภาพชัดแต่ไม่เป็นไรหรอกไม่เห็นภาพก็ไม่เป็นไรเพราะว่าถือว่าบอกเล่าสู่กันฟังทุกคนจ๋า อย่าเปิดโฆษณาเข้าทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์สังเกตไหมไม่ค่อยจะบอกนะแบบนี้ ใช่ไหมเหมือนกับ ไปใช้กันนะฮะเอาที่สบายใจเนาะ จะได้แบบเป็นช่องที่เติบโตอีกหน่อยเนี่ยช่องเราดังขึ้นมาพวกเราคือมีส่วนร่วมสุดฤทธิ์เลยนะเพราะว่าผมไม่บอกใครเลยนะช่องเนี่ยไม่บอกคนรู้จักเราจะมีแต่มิตรภาพใหม่ๆแล้วก็ยั่งยืนนะทุกคนนี่เห็นไหมเดินมาก็ประตูด้านหลังของวัดพระสิงห์เห็นไหมฮะเดินไปก็เดินออกทางประตูหน้าไปราชดำเนินไปท่าแพแต่ถ้าตรงนี้ก็คืออะไรฮะ ภูเขาโฮสเทล เป็นภูเขาอยู่ข้างหลังจริงๆเลยทุกคนถ้าเกิดเราไปเห็นเดินตรงเส้นราชดำเนินนะก็จะเห็นภูเขาจริงๆอ่ะทุกคนงั้นเราโพสต์นะฮะเดี๋ยวลบเมมก่อนนะฮะทุกคน